สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูม้ามผัดพริกไทยดำค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆนะคะ เคยได้รับประทานกันหรือเปล่า ถ้าลองได้ทำนะคะ เป็นเมนูอะไรที่อร่อยมากๆเลย ไม่เชื่อลองทำตามกันดูนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือม้ามค่ะ ม้ามที่เราใช้ในวันนี้ก็คือม้ามหมู หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตับเหล็กนะคะ วัตถุดิบต่อไปก็คือหอมหัวใหญ่ค่ะ เราก็มาหั่นหอมหัวใหญ่กันก่อนค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าค่ะ ใช้เป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ เดี๋ยวก็หั่นพริกชี้ฟ้ากันก่อนนะ ต่อไปค่ะ เราก็จะใช้เป็นพริกไทยดำค่ะ ที่ตำแล้วค่ะ แล้วนี่ก็คือกระเทียมสับค่ะ ใช้เป็นกระเทียมจีน1กีบนะคะ มาเริ่มขั้นตอนของการผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำมันร้อน ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ และเราจะผัดให้กระเทียมหอมก่อนค่ะ ผัดแล้วค่ะ กระเทียมหอมเราใส่ม้ามหมูลงไปผัดค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะผัดให้ม้ามหมูเนี่ยสุกก่อนนะ ม้ามหมูก็สุกแล้วค่ะ เราใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็พริกชี้ฟ้าลงไป จากนั้นก็มาปรุงรสชาติด้วยซอสหอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อย ส่วนใครที่ชอบผงปรุงและก็ผงชูสามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ แล้วเราก็จะทำการผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะ จากนั้นค่ะสุดท้ายแล้วพริกไทยดำค่ะ เราจะค่อยๆโรยลงไป และเราก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูม้ามหมูผัดพริกไทยดำค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะ สำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมไปทำรับประทานกันนะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ